V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi ช่วงที่ หนึ่ง สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ กรุงศรี เอส เอ็ม อี
V Reporter Presented by TrueMove H สี่จี สามจี และ Wi-Fi เริ่มต้นกับสัปดาห์ที่ เจ็ด ของเวทีเสียงจริงตัวจริงกับรอบ Battle Round วันนี้เรามีเรื่องราวความพิเศษจากผู้ช่วยโค้ชสุดเก๋าจากทีมโค้ชสแตมอย่างพี่ไก่สุธี และหนึ่งคู่ Battle จากทีมโค้ชสแตมมาฝากกันด้วยครับ เริ่มต้นกันที่ผู้ช่วยโค้ชที่เป็นโค้ชในชีวิตจริงของสแตมกับความประทับใจจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชครั้งที่สองในเวทีเสียงจริงตัวจริง
เอาละครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับ อยู่กับพี่ไก่สุธี สวัสดีพี่ไก่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาเป็นผู้ช่วยโค้ชของทีมพี่สแตมด้วย
ครับผม
เป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมครับ
ปีสองแล้วครับ ครับ
ทำไมพี่สแตมไปอ้อนมายังไงได้มาติดกันถึงสองปีเลย
ก็สแตมก็ไลน์มาปกติครับ
<laughs>
<laughs> บอกพี่มาช่วยผมหน่อยได้เลยครับ
อ่า
โอ้พี่ก็ยินดีครับ
เพราะว่าสืบเนื่องจากปีที่แล้วมาช่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับปีแล้วมาช่วยแล้วก็แล้วก็ได้ทำงานกับสแตมอยู่แล้วด้วย ในอัลบั้มของสแตมก็ได้ทำด้วยกันอยู่แล้วครับ
อ๋อ อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
ปีนี้รู้สึกว่ามันแตกต่างกับปีที่แล้วยังไงบ้างครับ
ปีนี้เอ่อปีนี้ค่อนข้างเด็กนะครับทีมสแตมค่อนข้างเด็ก
อ๋อ
แล้วก็เอ่อปีที่แล้วเนี่ยจะออกมีความมีร็อกอยู่ด้วย
ครับ
มีตัวร็อกอยู่นะครับ มีความดุเดือดกว่า
อ๋อ
ปีนี้จะเป็นโทนแบบเอ่อ กึ่งจะเป็นเน้นด้าน feeling ด้านอารมณ์มากกว่า
ครับ แล้วทีนี้อยากจะให้พี่ไก่ฝากนิดนึงครับสำหรับทีมสแตมเนี่ยอยากจะแบบฝากว่าเฮ้ยมันน่าติดตามน่าตื่นเต้นยังไงทีมนี้มีทีเด็ดอะไรซ่อนอยู่
ทีมนี้เนี่ยหลายคนมีเซอร์ไพรส์มากสำหรับพี่เองนะครับ
อ่าครับ
ก็ขนาดพี่ยังเซอร์ไพรส์อ่ะใช่ไหมมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบ ทำให้คนเนี่ยต้องเซอร์ไพรส์มากกว่า
อ๋อ
เพ <laughs> ราะฉะนั้น คือสิ่งที่สิ่งที่ได้ยินคือ เสียงร้องที่แปลก อืมเราบางทีเราไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน
อืม
แล้วก็เก็บเอ่อเขาแบบว่าบางคนเนี่ยเก็บตัวมายังไงไม่รู้อ่ะ
ครับ
เราไม่เคยเห็นเลย
อ๋อไปหลบอยู่ไหนมา <laughs>
คือ ไปหลบอยู่ไหนมานะน้องอย่างเงี้ยแล้วก็แบบอายุไม่อายุก็ไม่เยอะนะครับหรือบางคนก็มาเป็นคู่ประสานเสียงแบบ
ครับ
เออร้องได้ประสานเสียงแบบสวยงามเลย
อ๋อ
เออเราก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบลักษณะนี้มากมายเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทีมสแตมคราวนี้
ครับ
มีอะไรเด็ดๆอยู่เยอะนะครับ
อา
นะ
ครับผม เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะฮะติดตามแล้วก็เชียร์ทีมสแตมไปพร้อมๆกับพวกเราด้วยนะครับ